แต้มแรกมาแล้วจ้าหัวตะกรับนะตัวใหญ่นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์ใหม่ของทางช่องนะครับ ถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ ก็วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆมาตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ ด้วยชุดสายหน้าบาลานซ์หน้างอ 2 ตะขอสไตล์เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองปึงนะครับตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับก็หมายนี้นี่ผมไม่ได้มาตกประมาณ 2 เดือนแล้วนะฮะเนื่องจากอากาศค่อนข้างเย็นนะปลาไม่ค่อยเข้านะครับก็วันนี้อากาศเริ่มร้อนขึ้นมาละผมก็เลยจะมาลอง ชุดการตกบาลานซ์หน้างอ 2 ตะขอนะครับก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้าเนี่ย ผมเคยทำไว้ใน EP ที่168นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดู EP นั้นได้นะครับส่วนวิธีการตั้งทุ่นเนี่ยจะมี 3 ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนนะขั้นตอนที่ 1 ก็คือการ ชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับก็โดยการใส่ ชิงหน้า 2 เส้นไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะตกเป็น2ตะขอก็ใส่เป็น2ตะขอไปเลยนะครับก็ขั้นตอนที่ 1 ชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่ 5 ข้อสีนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะโดยการใส่ยางลบไว้ที่ตะขอสั้นนะครับเราจะใส่ยางลบไว้ที่ตะขอสั้นนะเพื่อเป็นตัวล้างตัวทุ่นนะตั้งไว้ที่ 1 ข้อสีนะครับโดยการที่ไม่โยนสุดสายนะครับขั้นตอนที่ 3 ก็คือการรูด line stopper เพื่อหา เพื่อทำการตกจริงนะครับขั้นตอนที่3นะรูด line stopper เพื่อทำการตกจริงนะครับก็จะมี3ขั้นตอนหลักๆนะ วิธีการตั้งทุ่นโดยละเอียดเนี่ยเพื่อนๆเข้าไปดูที่ EP 168 ได้เลยนะครับผมทำไว้แล้วนะฮะโดยละเอียดนะก็วันนี้ผมทำการตั้งทุ่นอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาดูสูตรเหยื่อกันครับว่าหมายธรรมชาติเนี่ยผมใช้สูตรเหยื่ออย่างไรนะครับในการตกนะ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นขนมปังนะครับปั่นขาวขอบนะ เป็นขนมปังใหม่นะขนมปังใหม่นะครับก็ปั่นขาวขอบไว้เลยนะครับก็หมายธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะ ใช้ขนมปังด้วยนะครับก็เหยื่อหลักก็จะเป็นไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็จะมี หัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะฮะสร้างกลิ่นที่แตกต่างตัวนี้จะเป็นกลิ่นหอมนะถ้าใช้กับหมายธรรมชาติเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับก็2ตัวนี้พร้อมวางจำหน่ายนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาทาง inbox ข้อความในช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนสินค้าของทางช่องนะฮะเพื่อให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเหยื่อกันครับเราจะผสมเหยื่อเป็น2ส่วนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อเซตแรกกันก่อนนะครับก็จะเป็นเหยื่อที่เป็นเม็ดด้านในนะเป็นตัวนวลนิ่มด้านในนะก็ใช้ไฮเกรดเหนือเมฆนะผสมไม่เยอะนะ แต่ส่วนเพราะว่า ตัวเกี่ยวชิ้นด้านในนะเราใช้ไม่เยอะนะครับเราจะใช้ไม่เยอะนะ ผสมตัวหัวเชื้อชิปสักนิดหน่อยนะครับสักหยิบมือนึงนะฮะเพราะว่าเราผสมไม่เยอะนะ ตัวนี้ผมจะผสมเป็นนวดนิ่มนะ นวดนิ่มนี่ นวดเลยนะครับนวดให้มันนิ่มเลยนะ ไม่จำเป็นต้องขยำนะครับผมจะผสมให้มันนิ่มเลยนะ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่น้ำเยอะๆเลยนะครับเพราะตัวนี้เราจะต้องการให้มันเป็นเหยื่อนวดนิ่มนะเราจะเป็นเหยื่อ ตัวเกี่ยวชิ้นด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่ออ่อยส่วนที่2กันนะครับ เหยื่ออ่อยส่วนที่2เนี่ยผมจะใช้เป็นขนมปังขาวนะ ขาวขอบนะครับขนมปังใหม่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวอ่อย เพราะว่าหมายธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ปลามันจะกินอะไรที่หอมๆหน่อยนะฮะ ผสมสักนิดหน่อยนิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็เหลือขนมปังไว้เป็นตัวชิ้นเกี่ยวด้วยนะครับเพราะว่าเราตกเป็น2ตะขอนะตะขอหนึ่งผมจะใส่เป็นขนมปังอีกตะขอหนึ่งจะใส่เป็นอาหารนะ พอได้ขนมปังมาปุ๊บก็ ผมจะใส่ไฮเกรดนะครับเข้าไปนิดหน่อยนะไฮเกรดนี่ผมจะไม่ผสมน้ำนะตัวขนมปังเนี่ยมันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับมันเป็นขนมปังใหม่นะใส่เข้าไปเลยครับ ใส่นิดหน่อยนะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่าเวลาตกน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะแตกตัวนะถ้ามันโรยตัวลงจากด้านบนลงไปด้านล่างนะฮะเพื่อเป็นการเรียกฝูงปลานะครับก็นิดหน่อยนะ แล้วก็ จะมีหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะครับ ตัวนี้ผมปั่นมาประมาณปอนด์หนึ่งผมจะใส่หัวเชื้อชิปประมาณสัก ครึ่งกำมือ อันนี้นะ ประมาณนี้ครับคนเลยไม่ต้องใส่น้ำนะครับไม่ต้องใส่น้ำเพราะว่าขนมปังอ่ะมันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับก็จะมีขนมปัง1ปอนด์นะครับ ไฮเกรดประมาณ1กำมือแล้วก็มีหัวไชชิป1กำมือฮะเพื่อนๆลองบีบดูครับบีบดูถ้ามันบีบจับเป็นก้อนอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะฮะขนมปังมันมีความชื้นนะแต่ถ้าบีบไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆก็พรมน้ำนิดหน่อยนะครับให้มันบีบได้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับก็ตะขอยาวเนี่ยผมจะใส่เป็นชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับโดยการใช้ขนมปังกะโหลกนะชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณปลายนิ้วก้อยนะ ชิ้นเล็กๆนะ สับเข้าไปเลยนะครับ1สับแล้วก็บิดนะ1สับนะครับแล้วก็บีบติดตูดไว้ ประมาณนี้ตะขอยาวนะครับส่วนตะขอสั้นเนี่ยผมจะใช้เป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับ เป็นไฮเกรดนะของ ที่ผสมกันเมื่อกี้นะครับ เป็นเม็ดด้านในนะครับในลักษณะแบบนี้นะ ตะขอสั้นตะขอยาวนะครับแล้วก็ตัวตะขอสั้นเนี่ยเราจะใช้เหยื่ออ่อยนะมาหุ้มไว้ด้านนอกนะครับ เหยื่ออ่อยตัวนี้จะเป็นเหยื่ออ่อยนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ เวลาตกถึงพื้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะแตกตัวนะฮะโรยตัวจากด้านบนลงไปด้านล่างนะ จนเหลือเฉพาะตัวเม็ดนวลนิ่มด้านในนะส่วนตัวขนมปังเนี่ยมันก็จะพิ้วนะฮะมันจะเดินตามน้ำนะถ้าน้ำเดินไปทางซ้ายมันก็จะปลิวไปด้านซ้ายถ้าน้ำเดินทางขวามันก็จะเดินมาทางขวาประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ก็สามารถตกจริงได้เลยนะครับ ก็โยนไปตรงจุดตกเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ
โอ้โห
แต้มแรกมาแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วครับ
แต้มแรกมาแล้วจ้าหมอตะกับนะตัวใหญ่นะ โอ้ตัวใหญ่ฮะ ใหญ่เลย สวยครับ
แต้มสองครับแต้มสองหมอตะกรับอีกแล้ว หมออีกแล้ว
ครับผมตอนนี้น้าเวฟฮะว่างฮะน้าเวฟมา ร่วมชะตากรรมครับตอนนี้ลมอย่างแรงเลยครับหนองปึงนะแต่ก็ยังพอมีตัวนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าเย็นนี้จะได้ทอดกับน้าเวฟหรือเปล่า แข่งกับน้าเวฟครับวันนี้ดูฮะว่าน้าเวฟจะได้กี่ตัวนะฮะ
นี่ แตกแล้วครับตะเพียนนะตะเพียน สวยๆ ใช่ได้ถอดอยู่ป่ะ ไซส์ใหญ่อะ อันนี้ไซส์ใหญ่ๆครับไซส์ใหญ่ๆ อ๋อใหญ่อะ
ครับผมตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับก็คงต้องถอนสมอนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลงานกันว่าได้กี่แต้มนะฮะวันนี้ นี่ฮะผลงานวันนี้นะก็ตะเพียนไซส์ใหญ่นะครับ2ตัวนะครับแล้วก็มีปลาหมอตะกลับนะฮะไซส์ใหญ่นะอีก2ตัวนะครับก็ได้4แต้มนะครับก็วันนี้เริ่มตกตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะจนถึง6 โมงนะก็ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ4 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ4แต้มนะไซส์ใหญ่ๆนะครับ ก็น่าจะเป็นโลอยู่นะครับผลงานก็ประมาณนี้นะครับในวันที่อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็สูตรเหยื่อนะฮะผมก็ได้บอกไว้ ตอนต้นคลิปแล้วนะครับกับ ชุดสายหน้านะฮะ บาลานซ์หน้างอ2ตะขอสไตล์เหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะกับหมายธรรมชาติก็ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ฮะผลงานนะฮะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนนะฮะแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ของผมได้นะฮะเกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับบรรยากาศหนองปึงยามเย็นนะครับสวัสดีครับ